ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบเจอกับช่องของกินลำบ้านเฮากับวันเบียร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เบียร์กับพี่วันพาท่านผู้ชม ออกมากินจิ้มจุ่มนะคะ อยู่ริมคลองน้ำเนี่ยค่ะ แต่ว่าคนละร้านกันกับที่วันก่อนนะคะ วันนั้นเราไปร้านหนึ่งเนาะ
ใช่
อันนี้อีกร้านหนึ่งนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ อยู่ริมคลองน้ำ เดี๋ยวเบียร์ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ วันนี้คือฝนตกทั้งวันนะคะ น้ำขึ้นเยอะมาก มาค่ะท่านผู้ชมกินจิ้มจุ่มด้วยกันนะคะ กับบรรยากาศเย็นๆ เย็นๆหนาวๆนิดนึงเนาะ เราต้องมาซดน้ำร้อนๆด้วยกันนะคะท่านผู้ชม มาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ ทานข้าวด้วยนะคะ กินจิ้มจุ่มด้วย ทานข้าวด้วย อันนี้ยังไม่ได้ใส่อะไรนะคะ น้ำกำลังร้อน น้ำซุปหอมมากเลยค่ะ แต่เบียร์กับพี่วันก็สั่งเป็นไส้อ่อนนะคะ สันคอ ชาบู แล้วก็มีซินกี มี สามชั้นสไลด์นะคะ ผักสดๆค่ะ ผักนี่ตามใจเราหยิบเอาเลยนะคะ เป็นผักเป็นน้ำจิ้ม แล้วแต่เราจะไปหยิบเอาค่ะ ป้ายนี้เราจะมองไม่เห็นตัวหนังสือเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแสงสะท้อนค่ะ
โอ้ยปั๊บเป็นสี จะเป็นสาย จะเป็นสาย
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทางร้าน คนไม่ค่อยเยอะค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ พี่วันใส่ผักลงไปแล้วค่ะ ใส่โหระพาเข้าไปนะคะ จะได้หอมๆ นี่ผักกาดขาวกับอันกวางตุ้ง ใส่เหรอ พอดีกับเบียร์เลยนะคะ เพราะว่าเบียร์เป็นคนชอบทานผักมาก เขาให้หยิบผักได้ตามสบายนะคะ ฟรีค่ะ ไส้อ่อนค่ะ พอแล้ว นี่เป็นสามชั้นสไลด์นะคะ มีไข่ด้วย พี่วันคีบตะเกียบจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ อย่าเผลอไปเอามือจกนะคะพี่วัน <laughs> ซินกีค่ะ ใส่เข้าไป พอแล้ว เดี๋ยวมันล้นหม้อนะ นั่น งั้นสันคอยังไม่ต้องใส่ละ มันล้นแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวน้ำมันเดือด
ใส่นิดหนึ่ง ใส่นิดหนึ่ง
เดี๋ยวจะตักไม่ทันนะ ปิดเลย ปิดฝาไว้ก่อน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ รอกินเลยนะคะ สุกเลยยัง นี่เอาไว้กันเดี๋ยวนาบหน้า
คือขึ้นตักไปสุก
สุกแล้วค่ะท่านผู้ชม ทานกันได้แล้ว เดี๋ยวตักให้พี่วันก่อน นี่นะคะ ร้อน อืด ร้อนร้อน อ้าว พี่วันทานก่อน
จิ้มจุ่มจ้าพี่น้อง น่ากินบ่จ้ามากินนำกันแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง จิ้มจุ่ม ร้านหยังเพื่อนจิ้มจุ่ม
เห็นห้องใหม่เลยที่แบบ
อยู่คลองชลประทานนะจ้ะ ติดกับริมน้ำบรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง
ถ้าไส้หวานพี่วันเคี้ยวไม่ได้ก็เอามาคืนได้นะ <chuckles> โอ้หอมมาก หอมมากค่ะท่านผู้ชม ที่จริงน้ำจิ้มจะมี4อย่างนะคะ จะมีเป็น น้ำจิ้ม3รส มีน้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็มีแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มหวานค่ะ แต่เบียร์กับพี่วันเอาแค่2อย่าง เอาน้ำจิ้ม3รสกับ น้ำจิ้มสุกี้พอค่ะ ร้านนี้น้ำจิ้มเด็ดมากนะคะ น้ำจิ้ม3รส นี่ กินไส้ก่อน
หมูปิ้งใหญ่ๆแล้วหมูพี่น้องเอ้ย
มาแล้วฝนมาแล้วค่ะ สงสัยต้องย้ายที่ก่อน ไป
กดใจสิได้ย้ายที่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
แล้ว
ย้ายโป๊ะๆๆมาแล้ว
ฝนมันเริ่มจะอ่อยๆมาละ
สงสัยสิได้ย้ายที่แล้วมั้งพี่น้องเอ้ย บ่ได้กิน อยู่ตรงริมแล้วจ้ะ ย้ายเข้าเต็นท์แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะสิได้ย้ายเข้าข้างในแล้วจ้ะ
ไม่ได้กินกับบรรยากาศแล้ว เขามีเต็นท์ให้นั่งอยู่ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปนั่งในเต็นท์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเบียร์ขอย้ายที่แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจอกันตรงเต็นท์ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เบียร์กับพี่วันก็ย้ายที่แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นั่งอยู่ตรงริมคลองน้ำบรรยากาศดีมาก บรรยากาศได้มากนะคะ พอดีฝนอ่อยค่ะ ก็เลยต้องย้ายเข้ามาในเต็นท์นะคะ แต่ก็ยังดีนะคะ ที่ทางร้านเขามีเต็นท์สำรองไว้ให้
ไปไหนมา
ทานต่อเลยค่ะท่านผู้ชม
กินได้ไม่รู้เนาะไส้หวาน เจอไม่ได้ก็ให้น้องเดียว ได้อยู่ โอเคอยู่
พอได้อยู่อะ
ได้อยู่ <laughs>
จัดไปค่ะ ท่านผู้ชม หม้อที่2นะคะ เดี๋ยวเบียร์ตักให้พี่วันก่อน โอ้โห ร้อนมาก พี่วันเอาวางข้างล่างนั่นแหละ เดี๋ยวมันโดนมือ เดี๋ยวพี่วันจับเดี๋ยวมันน้ำร้อนลวกมือ นี่ เอาผักไหมคะ
เอานิดหน่อย
<laughs> ล้นถ้วยแล้ว เอาน้ำนิดนึงเนาะ โอเค เรียบร้อย อันนี้ของเบียร์นะคะ น่าทานไหมคะท่านผู้ชม นี่ นี่นะคะ บรรยากาศทางด้านนอก ตอนที่เบียร์เขา เริ่ม นั่งทานใหม่ๆ พอดีฝนอ่อยอะค่ะ ก็เลยต้องย้ายเข้าในเต็นท์นะคะ ท่านผู้ชม ที่จริงข้างนอกบรรยากาศจะดีมาก นี่นะคะ ที่เบียร์บอกว่า ผักหยิบได้ตามใจชอบนะคะ ฟรีค่ะ มีผักกาดขาว มีผักบุ้งนะคะ นี่เขาเรียกผักกาดดอกหรือว่ากวางตุ้งนี่เอง ผักชีต้นหอม ทางนี้ก็จะเป็นกำปืนนะคะ หรือเขาเรียกว่าขึ้นช่าย ผักชีฝรั่งหอมเปรย์ค่ะ วันนี้จำได้แล้ว นี่ค่ะ ใบโหระพานะคะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ สะอาดสะอ้านเลยนะคะ น้ำจิ้มมี4อย่างนะคะ นี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าน้ำจิ้ม3รสนี่เอง นี่เป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะ ทางนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ค่ะ หรือว่าเขาเรียกน้ำจิ้มหวานนะคะ นี่เป็นน้ำจิ้มแจ่ว ปิดไว้ก่อน ร้านก็จะตั้งอยู่หลังศูนย์กู้ภัยนะคะ ทางเข้าหมู่บ้านปิยพรนะคะ ร้านนู่นนะคะ ที่เบียร์เขาเคยไปนั่งถ่ายมาตรงนู้นค่ะ ที่ไฟเป็นสายไปอีกทางนู้นนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ย้ายเข้ามานั่งในเต็นท์ ตอนนี้ก็เหลืออยู่4โต๊ะนะคะ
จ้าพี่น้องคำใหญ่ๆสิได้แซ่บบ่จิ้มจุ่ม
นะคะ
เออ
สั่น
ก็ส่ง14 วันก็
ฝนตกปล่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย
14 วันเสร็จก็สงกรานต์พอดี
กินของร้อนๆอากาศสิได้ดี
หลังสงกรานต์เนี่ยวันที่17
ฝนมันตกปล่อยๆกินจิ้มจุ่ม
เมษา อืม แล้ว ใช่ไหม
สถานที่อาจไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะคะวันนี้
เขาเพื่อน เขา
แต่อาหารแซ่บ
แต่มาคิดว่าแพงนี่ เพราะเขามีเขาพูดแล้วเขามีผัวอยู่คนอยู่ อืม แล้วหนึ่งอีกหนึ่งมา หนึ่งมา ตอนไหนวะ
ไส้หมู
อ๋อ ก่อนซิกกันมาติ๊กหนึ่งอ่ะ
อืม
เออ ก่อนอาตมาเจอซิก
กันยา
ประมาณนั้น
ที่ว่ารอบนี้ที่ของบ้านคือของ
ที่เขาอยู่เยอะอยู่ยาวเลย
ใช่ไหม เออ
เออประมาณนั้นอ่ะ
ของเรา
คิดอ่ะ
เออ
มันก็บอก มันก็บอกว่าเออหาเขาจะไปได้ที่ อยาก
คือของหวานของหวาน
เออเขาไปรู้ยังไงทำไม่ได้ เพราะ ก่อนหน้านั้นก่อนที่ย่อมใจหนึ่งเพราะว่า มันก็ทำกัน มันอยากกินมันมีตู้กินมันมีเพื่อน มันจ้างแอล มันจ้างแอลคนเดียว เออมันก็เอาเบียร์ไปไหม สองสามขวด อืมและแอลมัน
ไม่นาน
ใช่ เออแอลมันใช่ แอลมันก็โอเค ใครมีแกก็ตามมาตอนนี้กำลังเริ่มเนี่ย
อืม
เออแล้วก็เขาจักแอลไง
เขาก็เลยไป
ใช่ เขาก็ว่าเขาก็โทษเขาก็อยากเขาก็มี
หมดแล้วนะคะรอบนี้
เดี๋ยวนี้แปลกใจ
อิ่ม
ที่เดินมา
เดี๋ยว
ที่กลับมาอยู่เลย
บ้านแกใช่ บ้านแก จบหมดเลย เขาก็เลยหายไปหมด
แล้วก็อยู่ มีแต่
พี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า
ก็ไม่ยากอ่ะถ้าเกิดว่า คนเงาคุยตัวแล้วอ่ะเปิดมี เวลาให้เขาอ่ะ ไม่ได้คุยได้ แต่นี่เนี่ย เงียบไปเลยอ่ะ
เหลืออีกทั้งถ้วยใหญ่เลยนะคะ เต็มถ้วยเลย
หลังจากวันนั้น
สองคนพี่วันเริ่มจะเกี่ยงกันมาแล้วนะคะ
บ้านไหน อ๋อที่วันนี้ แต่จะร้อง ที่เรา
นั่นแหละ
มีแฮกมีโค้ด
จะโทษเพื่อ
งั้นก็สำหรับวันนี้นะคะ
จบ
เบียร์กับพี่วันก็ขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ
เรื่องนี้จบ
เดี๋ยวเบียร์ก็จะนั่งกินต่ออีกนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ายังเหลืออีกนิดหนึ่งอยู่ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะคะ มานั่งกินอยู่ที่ร้านจิ้มจุ่มนะคะ ชื่อว่าร้านเพื่อนจิ้มจุ่มนะคะ อยู่ทางปากทางเข้า หมู่บ้านปิยพรนี่เองนะคะ อยู่หลังศูนย์
เรื่องนึงก็บอกว่า
กู้ภัยค่ะ สำหรับวันนี้ก็
ใจแต้ว่าจะใจนี่
ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ดูแล
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งๆให้ด้วยนะคะ
ดูแลเพื่อนอย่างดี
เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำบ้านเฮาวันเบียร์นะคะ
เปิ้น
สำหรับวันนี้เบียร์กับพี่วันก็ขอบคุณมากนะคะ
คือหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เปิ้นเป็นที่รู้จักของคนที่เราชอบ
สวัสดีค่ะ